ลาบ่ายสองนะคะ เราก็อยู่กับมาดามที่ศูนย์อีซูซุนะคะ ศูนย์ใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ในตัวเมืองศรีสะเกษค่ะ นี่นะคะ อันนี้มาดามก็เอารถเอารถเก่ามาส่งมาจอดไว้ที่อู่เพื่อที่จะซ่อม แล้วก็พ่นสีทำทุกอย่างใหม่ แล้วก็เอาไว้ขายมือสองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานเก็บรถนะคะลานเก็บรถของอีซูซุนะคะ หมดเลยค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าเอามาตีเทิร์นนะคะ แล้วเราก็จะเก็บไว้เอ่อเข้าเข้าไปทำสีทำอะไรใหม่ แล้วก็เอาไว้ขายมือสองนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังทางนู้นก็จะเป็นที่จอดรถของลูกค้าที่เอามาตีเทิร์นหมดเลยค่ะ มากกว่าร้อยคันค่ะ เยอะมากค่ะ ด้านด้านนู้นจะเป็นด้านนู้นจะเป็นเอ่อหน้านะคะ ทางเข้าด้านหน้านะคะ เวลาเรามาซื้อรถมาซื้อด้านหน้านะคะ แต่อันนี้เราเอารถมาเก็บจะเป็นด้านหลัง แล้วทางนี้ก็จะเป็นจะเป็นเอ่อโรงโรงทำรถนะคะ ข้างในมาดามเข้าไปแล้วค่ะ คือกลิ่นแรงมากๆโอ้กลิ่นแบบสารตะกั่วทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งสีทั้งเคาะทั้งพ่นทั้งเชื่อมทั้งออกทั้งอะไรคืออยู่ในนี้หมดนะคะ คือแต่มีแต่ช่างหล่อๆมีแต่ช่างแบบงานดีเวอร์ดีอะนะคะ อันนี้ก็โอ้ยเป็นรถที่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนแถวนี้เขาจะเอาเป็นรถสี่ประตูนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูนะคะ เพราะว่าคนคูขันเราเอ้ย คนศรีสะเกษเราเป็นคนชาวไร่ชาวนาทำทำไร่ทำนากันนะคะทำเกษตรกรนะคะ ส่วนใหญ่เกือบทุกหลังคาเรือนเลยค่ะ ที่ทำเกษตรกรนะคะ ก็เนี่ยค่ะเขาก็จะออกรถเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสี่สี่ประตูอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดามพาเดินไปดูว่ารถมีแบบไหนบ้าง เยอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกระบะ เป็นเก๋งก็มีค่ะ เก๋งก็มีนะคะ ค่ะ สนใจรถอีซูซุมาติดต่อได้นะคะ ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ นี่ก็อยากมีเนาะ อยากมีอีซูซุสีขาวแบบนี้เนาะ แล้วใส่ใส่ขอบทองเนาะ โหลดสักนิดนึง เปิดใส่เครื่องเสียงลำโพง โอ้ เอาให้เต็ม นี่นะคะ เป็นรถที่ลูกค้าตีเทิร์นหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำใหม่ จอดรอคิวค่ะ รอคิวทำใหม่แล้วก็เอาขายมือสองนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ด้านหลังนั่นอีกเยอะมากค่ะ ที่จอดรถกว้างมากค่ะ โอเค ด้านนี้เป็นด้านห้องห้องเชื่อมนะคะ บริษัทฐานซ่อมซ่อมสีจำกัดนะคะนะคะ ด้านในก็จะเป็น ด้านในก็จะเป็นผู้ชาย ผู้ชายซ่อมรถนะคะ เสียงเครื่องกลดังดังมากๆ ข้างในก็มีรถประมาณเกือบโอ้เกือบยี่สิบคันนะคะ ไปเลยค่ะ มาดามก็เอารถมาส่งเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรับรถเสร็จแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าต่อ โอเคค่ะ งานสนุกค่ะ สนุกมากๆค่ะ สนุกกับงานที่เรารักกันทุกคนนะคะ ข้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ตกงานอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ เอ่ออย่าท้อนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ขอมาดามขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ส่วนใครที่ทำงานอยู่แล้วมีงานที่เอ่อ ช่วยเหลือครอบครัวได้ หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ ก็ขอให้รักกับงานที่ทำนะคะ ขอให้มีความสุข มีความสนุกกับงานที่เราทำนะคะ งานที่เรารักรอเราอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ขอให้จงเจริญนะคะ โอเคค่ะ มาดามฝากช่องด้วยนะคะ มาดามไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ